สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ใครที่เข้ามาดู อี พี นี้เป็น อี พี แรก ให้ท่านไปที่ช่อง จากนั้นไปที่ playlist ผมได้ทำ playlist แยกเอาไว้ให้ตั้งแต่เรื่องสูบมือแปดมิลแปรงเบอร์สอง วาล์วเยอรมัน เรื่องลูกแล้วก็เจ้าตัว เอ็ม สี่ นะครับ อี พี นี้ผมจะ มาขึ้นเจ้าตัว รูลมนะครับ รูลมรั่ว หลายท่านอาจจะเคยเจอนะครับ ปัญหานี้ มันรั่วมันรั่วยังไงนะครับ ตรงนี้คือโหลดนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นค้อน โหลดแยกค้อน นี่คือโหลดแยกค้อนนะครับ มันแยกกัน มันจะมีรูลมเป็นตัวเชื่อมนะครับ ทุกอันนะครับ ทุกงานค่ายไหนก็ช่าง มันจะมีรูลมเป็นตัวเชื่อม เวลาเชื่อมอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ เวลาเราใช้งานแล้ว ลมมันรั่วออกประมาณนี้นะครับ จุดนี้ ซ้ายขวานะครับ วิธีแก้ไขทำยังไง หนึ่งเลยให้ท่านเปลี่ยนเจ้าตัว รูลมใหม่นะครับ สายลมตัวนี้เปลี่ยนใหม่ คือแบบนี้นะครับ สายลมตัวนี้ไปซื้อมาจากร้านอะไหล่ยนต์นะครับ ราคาเมตรละน่าจะยี่สิบบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ซื้อมามาตัดใหม่ มาตัดมันอาจจะสั้นไปนะครับ แล้วมันมี ร่องทำให้มันลมรั่วนะครับ เราก็ต้องตัดให้มันยาวขึ้น เพื่อจะที่จะมาใส่ตรงนี้ หรือถ้าท่านไม่มี สายลมใหม่ให้ท่านซ่อมโดยการติดกาวนะครับ ผมย้ำเลยว่าห้ามใช้กาวตาช้าง สมมติว่าท่านใช้กาวตาช้างมาติด มุมนี้ เพื่อที่จะยัดเข้าไป จากนั้นก็ติด รอบนี้ เข้าไปอย่างนี้ มันใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้นะครับกาวตาช้างใช้ดีมาก แต่สักวันหนึ่งถ้าท่านจะซ่อม พวกเปลี่ยนเข็มเปลี่ยนอะไรเงี้ย มันดึงไม่ออกนะครับ มันซ่อมยากมันแกะออกยาก พอแกะออกมากาวตาช้างก็จะติดตามพวกนี้เละไปหมดนะครับมันซ่อมยาก ผมแนะนำให้ท่านใช้กาวยางนะครับนี่คือกาวตัวนี้ กาวยางมาจากไหน ไปซื้อจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทก็ได้นะครับหรือว่ายาง หรือว่ากาวยางพวกยางปะมอเตอร์ไซค์พวกนี้นะครับกาวหมาแดงอย่างเงี้ยไปขอมาไปซื้อมานะครับมาใช้งานมันจะดีกว่า มันจะเวลาที่เรา ซ่อมอ่ะมันซ่อมง่ายกว่านะครับเวลาที่เราถอดเพราะว่ากาวยาง มันจะไม่แน่นมากเท่ากับกาวช้างนะครับ พอท่านใส่กาวยางเสร็จอ่ามันก็จะใช้งานได้แล้วก็เวลาซ่อมก็ซ่อมง่ายนะครับ ทีนี้ พอตรงนี้เสร็จแล้ว มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ งานของช่าง อะไรท่านก็น่าจะรู้นะครับผมพยายามจะไม่เอ่ยชื่อของช่างออกตรงช่องนะครับไม่อยากจะไปพาดพิงนะครับ งานตัวนี้หลายๆท่านก็คงจะมีใช้กัน ข้อดีของเขาเลยครับของเขาจะ เป็นแบบนี้นะครับเป็นงานอลูมิเนียมนะฮะ แล้วก็ทำร่องมาอย่างดีเลยนะครับงานตัวนี้ถือว่า ดีนะครับงานของช่างนี้ นะครับช่างอื่นจะเป็นแบบท่อแบบนี้นะฮะช่างนี้เขาทำดี ใครที่มีตัวงานตัวนี้อยู่ แล้วลมมันรั่ว สาเหตุเกิดจากโอลิงมันสึกนะครับนี่เลยนะครับ มันจะเป็นโอลิง นี่ฮะมันขาดนะครับมันสึกมันขาด ตัวนี้ เราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ แกะออกมาเปลี่ยนลองดูสภาพนะครับ เละเลย นะครับ ผมย้ำเลยว่าใครที่เล่น pcp จะต้องมีโอลิง ติดบ้านเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นกล่องเล็กแบบนี้หรือกล่องละ ห้าสิบหกสิบบาทนะครับตาม Lazada ท่านต้องมีนะครับติดเอาไว้ นะครับ สีดำสีอะไรก็ช่างนะครับจำเป็นต้องมีแล้วแต่งบของท่าน ถ้างบเยอะก็ซื้อแบบดีๆมาเลยนะครับ โอลิงจะมีอยู่สามเกรดนะครับตามรูปนะครับ สามเกรดตามรูปเลย ราคาต่างกันคุณภาพต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับงบของท่าน พอท่านได้โอลิงมาท่านก็ทำการเปลี่ยนนะครับ สมมติตรงนี้แล้วกัน วิธีเปลี่ยนก็ จำเป็นที่จะ ต้องใส่วัสลีนหรือว่าพวก กระบีขาวนะครับต้องใส่ก่อนนะครับกระบีขาวพวกนี้ต้องใส่ก่อน โอลิงทุกตัวต้องใส่นะครับ ก็หามานะครับตามรุ่นของมัน ประมาณนี้นะครับ ใส่ ลองใส่เข้าไปก่อนนะครับ ว่ามันใส่ได้ไหม นะครับ ก็ดูแล้ว มันใหญ่นะครับ ลองประกอบดู ถ้ามันเข้าไม่ได้แสดงว่ามันใหญ่นะครับ โอลิงใหญ่เกินไป เราก็เอาขนาดที่มันเล็กลงเมื่อกี้ขนาด แปดคูณหนึ่งจุดห้า นะครับ เราลองมาใช้ขนาด เจ็ดคูณหนึ่งจุดห้า ดูนะครับ โอลิงผมจะไม่ค่อยเน้นเรื่องเบอร์นะครับ พูดไปมันหลายเบอร์อีกอย่างช่างบางท่านก็ไม่ได้ใช้เบอร์เดียวกัน ให้ท่านเทียบเอาแล้วกันนะครับ มันใส่ได้มันประกอบได้ท่านก็ใส่ อันนี้เบอร์เจ็ดนะครับ เล็กมาก ใส่ก็เหมือนกันนะครับ โอลิงจำเป็นมากเลยนะครับสำหรับงาน pcp ท่านจะต้องมี พอยังไงท่านก็ต้องซ่อมอยู่แล้ว ผมเน้นย้ำเลยหลายท่านทักว่า ผมรับซ่อมงานไหม ผมไม่รับซ่อมนะครับ ผมย้ำกับหลายท่านแล้วว่าผมไม่รับซ่อมทำไมผมถึงไม่รับซ่อม ผมทำคลิปขึ้นมาเพื่อสอนทุกคนนะฮะ ถ้าผมรับซ่อม ท่านก็จะซ่อมอยู่ทั้งปีทั้งชาตินะครับ แต่ถ้าผมสอนหนึ่ง อี พี หนึ่งคลิป ผมสามารถสอนคนเป็นพันคนได้ฮะตอนนี้คนติดตามผม สองพัน กว่าคน ผมสามารถสอนสอนคนได้ สองพัน คนตอนนี้ แต่ถ้าผมรับของท่านมาซ่อม ผมก็จะแก้ปัญหาให้ท่านได้แค่คนเดียวนะครับ นี่คือเหตุผลของผมเลย ว่าทำไมผมถึงไม่รับนะฮะในการซ่อมหลายท่านทักมาว่า พี่รับซ่อมไหมรับประกอบปืนไหม ผมไม่รับของใครทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าผมอยากทำคลิปขึ้นมาเพื่อสอนคน ใครที่เข้ามาดู หนึ่งพัน คน หนึ่งหมื่น คนก็ช่าง พอท่านเข้ามาดู ท่านก็จะได้ความรู้ ท่านก็จะทำเป็น ซ่อมเป็น เวลาเราเล่น pcp ไปก็ โอ้โห ปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้ว อ่า ทำไงดีวะเนี่ย ท่านมาดูคลิปของผม ท่านก็จะทำเป็นซ่อมเป็น ท่านก็จะมีความสุขในการเล่น pcp นะครับ นี่คือจุดประสงค์ของผมเลย ที่ผมทำคลิปขึ้นมา ผมไม่ได้หวัง ที่จะมาขายลูก ผมไม่ได้หวังที่จะมาขายพวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ท่านใส่ได้แล้ว อ่ะ ก็ลองประกอบดู เบอร์เจ็ดก็เข้าไม่ได้นะครับ ถ้าท่านทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว ถ้าท่านใส่ไป พอท่านใส่เสร็จ ท่านก็ประกอบนะครับ แล้วกัน พอท่านใส่เสร็จแล้วท่านก็ประกอบเข้าไป เหมือนเดิมนะครับเหมือนกันนะครับ กดกับคอนมาประกอบจากนั้นก็ ลองเทสดูนะครับว่าเวลาเราประกอบเสร็จแล้วมันมีลมรั่วไหม นะครับ โอเคนะครับ อี พี นี้ก็มาสอนคร่าวๆนะฮะ ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ อี พี หน้าแล้วก็ มาดูกันว่าจะต่อเรื่องไหนนะครับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ